การหลวงพี่ค่ะ ขอเจริญพรญาติโยม สวัสดีลูกๆนะคะ ลูกทิศลูกศิษย์ทั้งหลายนะคะ เอ่อ เราอยู่ในรายการคำถามโดนใจ วันนี้หลวงแม่ยังคุยกับทิดโออยู่ในเรื่องของการจัดการขยะค่ะ เมื่อคราวก่อนนั้นพูดถึงขยะกำพร้า นี่เป็นศัพท์ใหม่นะ ขยะกำพร้าก็คือขยะขยะที่ซาเล้งเขาไม่รับซื้อ บรรดารถที่เข้ามารับซื้อกระดาษก็ดี ซื้อพลาสติกก็ดีเขาไม่รับซื้อ มันก็กลายเป็นขยะที่เราทิ้งสูญเปล่า แต่บัดนี้เนี่ยขยะที่เราทิ้งสูญเปล่าเนี่ยกลายกลายเป็นว่ามันยังใช้การได้ โดยที่มีบริษัทก็คือคือบริษัท เอ็น สิบห้า เนี่ยนะคะเขาจัดการนำขยะกำพร้าเนี่ยเอาไปใช้ในการที่ ผลิตน้ำมันหลวงแม่ไม่แน่ใจผลิตโรงงานผลิตอะไรนะเชื้อเพลิงผลิตเชื้อเพลิงขออภัยพูดไม่ถูกเดี๋ยวกลับไปที่ทิศโอทิศโอขยะกำพร้าเนี่ยค่ะเขาเอาไปทำ
เอาไปเผาค่ะหลวงแม่แล้วก็เป็นพลังงานทดแทนใช้ในกับโรงงานทำปูนซีเมนต์ค่ะ
อ๋อค่ะได้ได้ยินได้ยินเข้ากันนะคะ ไม่ได้ทิ้งสูญเปล่านำกลับไปใช้อีกเพื่อที่จะเป็นเชื้อเพลิงนะคะให้กับบริษัทที่จะ ผลิตเกี่ยวกับปูนซีเมนต์เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยวันนี้ทิดโอขอคำถามใหม่ค่ะ หรือคำถามเพิ่มจากเราก่อน
อันนี้ คำถามเพิ่มค่ะต่อเนื่องเกี่ยวกับการจัดการขยะค่ะหลวงแม่ถ้าเราจะเชื่อมโยงกับหลักห้าสร้างของวัดค่ะหลวงแม่
ค่ะ อย่างไร อย่างไร
อย่างไรค่ะ
ทิดโอเองนะมองว่าจะเชื่อมอย่างไร ในฐานะที่ทิดโอ
สำหรับ
ลูกสมาชิกวัดค่ะ
ค่ะ ลูกก็มองในเรื่องข้อแรกก่อนค่ะหลวงแม่สร้างตนค่ะ
ค่ะค่ะ
เราก็มองว่าถ้าเกิดว่าเรื่องที่เราจะเริ่มเราเริ่มที่ตัวเราเองก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วแล้วแล้วมันไม่อยากทำอ่ะทำไมต้องมาเริ่มที่ตัวตัวเราเองก่อนจะเก็บขยะทำไมต้องมาเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อนแล้วเราจะบอกน้องๆว่าอย่างไง
ขยะเนี่ยเราเป็นคนสร้างมันก็เหมือนเป็นความรับผิดชอบค่ะหลวงแม่เหมือนเรากินข้าวเสร็จเราก็ต้องล้างจานคุณสร้างขยะคุณก็น่าจะมีวิธีที่จะกำจัดมันออกไปอย่างน้อยอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยอะค่ะ
อ่า ความรับผิดชอบค่ะความรับผิดชอบส่วนตนยังไม่ได้ไปพูดถึงสังคมยังไม่ได้ไปพูดถึงวัดนะคะเมื่อเข้ามาอยู่วัดแล้วเนี่ยวัดยังไม่ได้ใช้งานคุณวัดอยากจะใช้งานคุณแต่ตรงนี้ยังไม่ได้ใช้งานคุณคุณจัดการดูแลกับสิ่งที่คุณสร้างขยะที่คุณสร้างก่อนอันนี้เป็นความรับผิดชอบส่วนตนนะคะเป็น ถ้าเราไม่มีความรับผิดชอบส่วนตนตื่นขึ้นมาเราไม่ถูฟัน สมมุติว่าตื่นขึ้นมาเราไม่ถูฟันนะคะไม่มีใครอยากจะคบกับเราเราเป็นคนสกปรกนะคะกินข้าวแล้วไม่ล้างจานแล้วตกลงแล้วใครจะล้างจาน อันนี้เป็นสิ่งที่เราทำใช่ไหมเรากินเนี่ยเราจะต้องล้างจานใช่ไหมคะถ้าเราไม่ล้างจานก็หมายถึงว่าเรากำลังผลักความรับผิดชอบของเราไปให้กับคนอื่นเช่นเดียวกันไม่ว่าขยะอะไรที่เราเป็นคนสร้างให้เราเป็นคนที่ ติดตามที่จะจัดการกับขยะเหล่านั้นค่ะทีนี้ เวลาทิ้งขยะทิดโอเวลาทิ้งขยะค่ะให้รับผิดชอบยังไง
ที่วัดเราแล้วกันเราจะได้เป็นตัวอย่างที่พวกเราเห็นภาพไปพร้อมๆกันนะคะ เราทานอาหารเสร็จเราก็แยกขยะแห้งขยะเปียก
ค่ะ
ขยะเปียกก็คือเศษอาหารเปลือกผลไม้ที่เหลือจากในชามของเรา
ค่ะ
จริงๆลูกอยากจะฝากเรื่องขยะเปียกนิดนึงค่ะหลวงแม่พอเราไปมองแล้วหลายครั้งแอบมองค่ะเห็นข้าวสุก เหลือเยอะมากขนมที่เหลือนี่ก็คือเยอะแต่แบบเออเราก็ อย่างน้อยก็แตะเบรกตัวเองเนาะเราอย่าทำอย่างนั้นแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือย้อนกลับไปข้อแรกที่ว่าเอ่อเราต้องรู้ว่าเราสามารถจะกินได้แค่ไหนใช่ไหมคือตอนที่ตักเนี่ยเขาเรียกว่าตาโตกว่าท้อง
ค่ะ
<laughs> ตาโตกว่าท้องคือมันโลภอ่ะมันโลภตักมาซะเยอะแต่ในความเป็นจริงจัดการไม่ได้อันนี้ก็เป็นการปฏิบัติธรรมขั้นแรกเลยว่าเราต้องไม่โลภอาหาร ตักมาแล้วพอสมควรแก่ความต้องการของร่างกายเรารู้หรือเปล่าว่าเราความต้องการของร่างกายมันเท่าเท่าไหร่นะคะแต่ตอนตักมันโลภอ่ะมันตักเยอะอันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ชอบนะคะมันชอบพร้อมๆกันไม่สามารถจะจัดการได้มันก็เลยต้องเหลือไปสู่ขยะอาหารสดค่ะ พิจารณาได้เลยขยะอาหารสดเนี่ยต้องรับผิดชอบกับตัวเองค่ะ
ทีนี้พอถอยหลังกลับไปที่หลวงแม่เราต้องเริ่มจากการลดก่อนนะคะอย่างเช่นถ้าเราลดการตักอาหารลงมาใช่ไหมมันก็เป็นปัญหาขยะน้อยลงคือมันต้องเริ่มจากเหมือนที่หลวงแม่บอกกระดุมเม็ดที่หนึ่งอะค่ะ
อ่า ค่ะค่ะติดกระดุมเม็ดที่หนึ่งพลาดเนี่ยนะคะมันก็พลาดไปทั้งตัวเลยมันต้องแก้ไขใหม่หมดนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องจัดการขยะ มากมายอันนี้ขยะไม่ได้พูดถึงขยะ กระป๋องไหนนะเอากระป๋องแรกนะกระป๋องอาหารสดที่เหลือจากอาหารจากบาตรของเราเนี่ยนะคะถ้าหากว่าเรารู้ตัวว่าเราสามารถจะจัดการอาหารมื้อนี้เท่าไหร่เราจะตักมาพอสมควรและเราก็จะกินหมดเมื่อเรากินหมดมันก็จะไม่มีเศษอาหารเหลือทิ้งในกระป๋องอาหารสด เห็นชัดไหมเห็นชัดไหมคะแต่ปัญหาที่โอมันปัญหามันแบบอาหารที่เขาถวายนะสมมติว่ามันมีสักสิบจานนะคะเจอจานแรกก็ชอบเจอจานที่สองก็ชอบก็ตักไปในจำนวนที่เราคิดว่าเราจะ ฉันหมดกินหมด ถ้าเรามีอย่างนั้นอย่างเดียวปรากฏว่ามันมีตั้งสิบอย่างนะใช่ไหมคะมันก็เลยเกิดปัญหาจัดการไม่หมด อันเนี้ยเราต้องคิดเป็นนะคะว่าถ้ามันมีสิบจานแล้วเราจะตักทั้งสิบจานเราจะต้องขยักช้อนที่ตักให้เหลือสักครึ่งช้อนไม่ใช่ตักเต็มช้อนถ้าตักเต็มช้อนเป็นธรรมดาว่าเราจะจัดการไม่หมดเพราะอาหารที่เราจะตักมีถึงสิบอย่าง ใช่ไหมนะในภาคปฏิบัตินะคะในภาคปฏิบัติมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆไอ้ไอ้อาการ อาการตาโตกว่าท้องเนี่ยนะคะมันเป็นมากๆเลยพระท่านถึงต้องให้ปัจเจเวกพิจารณาอาหารว่าอาหารเนี่ยกินไปเพื่อที่จะ ประคองชีวิตของเราให้อยู่ได้นะไม่ใช่ตักเพื่อความโลภอาหารถ้าตักด้วยความโลภอาหารสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะไปสำแดงอาการที่ ขยะกระป๋องแรกคือขยะอาหารสด ชัดเจนเลยนะขยะอาหารสดเนี่ยนะคะมันเป็นตัววัดกิเลสของหลวงพี่ถ้าหากว่าขยะอาหารสดน้อยหลวงพี่จัดการกับความโลภอาหารของหลวงพี่ได้ดีถ้าอาหารสดขยะอาหารสดเยอะแสดงว่าหลวงพี่ไม่สามารถจะจัดการกับความโลภอาหารของหลวงพี่ได้ พูดอย่างนี้ถูกไหมมันมีมันเป็นเรโชกันนะมันเป็นอัตราส่วนกันเลยนะเป็นอัตราส่วนกันเลยค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอขยะเปียก พอขยะเปียกแล้วใช่ไหมหรือแม่ขยะแห้งค่ะ ที่เราสร้างทุกวันเช่น ถุงกาแฟ ทรี in วัน
ค่ะ
ถุงเปลือกแครกเกอร์ก๊อบแก๊ป
ค่ะ
เราจะเรียกถุงพวกนี้วิบวับค่ะหลวงแม่
อ่าอ่า
วิบวับเนี่ยซาเล้งไม่เอาแน่ๆ
ค่ะ
แต่ เอ็น สิบห้า เขารับค่ะ ทางวัดเราก็เลยรวบรวม
ค่ะ
กองหนึ่งว่าเป็นวิบวับ
อันนี้อันนี้เออเป็นเป็นขยะแห้งนะคะขยะแห้งที่ไม่สามารถจะขายได้บรรดากระดาษก๊อบแก๊ปที่ห่อห่อขนมเล็กๆอะค่ะห่อขนมเล็กๆซองซองกาแฟพวกเนี้ย ซาเล้งไม่รับซื้ออันนี้จะเป็นขยะแห้งที่เรารวบรวมแล้วเราสามารถจะไปสู่บริษัท เอ็น สิบห้า แต่เราจะต้องจัดการให้มันเรียบร้อยนะให้ดูมันเรียบร้อย ที่ที่วัดเราเนี่ยเอาของหลวงแม่เองนะขยะของหลวงแม่เองนะคะซองกาแฟน่ะหลวงแม่จะเอาซองกาแฟพับครึ่งแล้วใส่ไปในซองกาแฟ จะได้ประมาณสิบซองกาแฟนะคะที่ใส่ลงไปในหนึ่งหนึ่งซองกาแฟเพราะฉะนั้นขยะของหลวงแม่เนี่ยจะเรียบร้อยเลยจะเรียบร้อยจาก จากซองกาแฟนะคะถ้าหากว่าเป็นเป็นกระดาษก๊อบแก๊ปจากขนมหลวงแม่ก็จะเอาซ้อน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 กัน แล้ว พันพันแล้วมัดด้วยหนังสติ๊กมันก็จะเป็นก้อนเล็กๆนะคะไม่ไม่ไม่กินพื้นที่มากนี่คือการจัดการกับขยะกำพร้าค่ะมีอื่นอีกไหมที่เราจะเล่าให้พี่น้องฟังเรื่องขยะกำพร้า
ยังขอฝากนิดนึงเรื่องหน้ากากอนามัยอะค่ะ ก็คือเขาจะรับสำหรับคนที่ไม่เป็นโรคนะคะหลวงแม่ ก่อนที่เราจะม้วนเก็บเราก็เอาไปตากแดดให้เขานิดนึง
อ๋อ
ตากแดดก่อนค่ะ แล้วค่อยพันม้วนเก็บใส่ใส่กระป๋องพลาสติกที่เราคุยกันไว้อะค่ะ
ค่ะค่ะนะก็ทำความเข้าใจนะคะถ้าตากแดดให้เขาก่อนตากแดดให้เขาสัก แดดหนึ่งแดดจัดๆสักแดดหนึ่งนะคะเสร็จแล้วเราก็เอามา
ค่ะ
ของเราเองไม่ได้สกปรกหรอกนะคะไม่ได้สกปรกแต่แต่ว่ามันไม่ได้ป้องกันเราละมันไม่ได้ป้องกันเราแล้วนะคะเราก็ม้วนม้วนให้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็อัดลงไปในขวดพลาสติกค่ะ ค่ะ
แล้วก็ พลาสติกยืดเช่นถุงใส่ขนมปังที่เราทานกันตอนเช้าค่ะหลวงแม่
ถุง
พลาสติกยืดเป็นบรรจุภัณฑ์ต่างๆค่ะพวกนี้ก็รับ
ค่ะ ค่ะอันนั้นเราก็มาม้วน ถุงถุงใส่ขนมปังอย่างนั้นเขาเรียกพลาสติกยืดนะคะถุงใส่ขนมปังพับให้เล็กยาวยาวนะแล้วเสร็จแล้วใช้ม้วนเอาม้วนเอาเนี่ยมันก็จะ ดูเรียบร้อยอ่ะดูเรียบร้อยนะคะนี่เป็นการจัดการกับขยะของตัวเองนะยังไม่ได้ไปจัดการกับของคนอื่นนะคะจัดการกับขยะของตัวเองในลักษณะอย่างนี้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะที่รู้สึกว่าเราสนุกกับการที่เราเป็นเณรรุ่นนี้ค่ะหลวงแม่อยากจะเล่าให้หลวงแม่แล้วก็เพื่อนๆได้ฟังนะคะ แล้วก็การกินนมของเราหนึ่งครั้งเนี่ยเรารู้ไหมคะว่าเราสร้างขยะห้าชิ้นค่ะหลวงแม่
กิน
นมหนึ่งขวด
สร้างขยะห้าชิ้นค่ะเช่น กล่อง
หลอดนะคะหลอดแล้วมันก็มีเปลือกหลอด
ค่ะ
สองแล้วนะคะ
ค่ะ
ขวดนมสาม
ค่ะ
ฝาฟอยล์สี่
ค่ะ
แล้วก็เปลือกที่หุ้มขวดนมเป็นห้าชิ้น
ค่ะเห็นมาตั้งห้าชิ้นนะคะกับการฉันฉันนมครั้งหนึ่งค่ะ
ของเณรรุ่นนี้ลูกก็เลยบอกว่าหลวงพี่คะเราก็ลดไปเลยค่ะเราเอาหลอดกับเปลือกหลอดออกรุ่นนี้เราจะใช้ดื่มเอาเราไม่ต้องใช้หลอด
ค่ะ
ขยะเราก็จะเหลือสามชิ้นละ
จริงแล้วการใช้หลอดเนี่ยนะคะ ที่เขาสร้างหลอดขึ้นมาเนี่ยเวลาที่เรายังไม่ได้บวชเนี่ยเราทา ทาปากนะทาปากเพราะฉะนั้นปากเราที่เป็นลิปสติกเนี่ยนะคะมันก็จะไปเลอะเปื้อนที่แก้วที่อะไรก็ตามที่เราไปสัมผัสเขาก็เลยมีหลอดเพื่อให้รอยลิปสติกของเราเนี่ยอยู่ที่หลอดเท่านั้นตอนนี้เราเป็นนักบวชเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องระมัดระวังตรงนี้นะคะตัดปัญหาเรื่องหลอดไปเลยหลวงแม่เป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่ใช้หลอดหลวงแม่เป็นคนไม่ใช้หลอดไม่ว่าเสิร์ฟอะไรมานะคะหลวงแม่จะไม่ไม่ใช้หลอดหลอดเนี่ยมันไม่ได้มาแต่หลอดนะมันยังมีเปลือก บางทีเป็นกระดาษบางทีเป็นพลาสติกนะคะที่หุ้มหลอดอีกทีหนึ่งนะคะเราก็จะตัดปัญหา reduce reduce จากตัวเราเองเลยไม่ใช้ไม่ใช้นะคะก็ช่วยช่วยลงไปเยอะแต่ถ้าหากว่ามันเป็นนมที่มันเป็นกล่องเนี่ยเป็นกล่องที่ข้างในเป็นกระดาษฟอยล์นะคะเราต้องตัดใช่ไหมคะตัดแล้วก็ต้องใช้หลอดอันนั้นจำเป็นต้องใช้หลอดนะคะแต่เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตัวกล่องเนี่ยพี่ทำยังไงคะกล่อง
ก็คือตัดตัดล้างค่ะตัด ล้างแล้วก็ผึ่งแดดให้แห้งแล้วก็รวบรวมส่งไป
อันเนี้ยหลายคนไม่ทำนะคะแล้วสร้างปัญหาให้เรามากๆเลยก็คือหลวงพี่ทันทีที่ฉันเสร็จนะคะต้อง กรอกน้ำเขย่าเขย่านะคะไม่ให้มีนมค้างอยู่ในนั้นเพราะถ้าเราทิ้งกล่องไปทั้งอย่างนั้นแม้กระทั่งทิ้งเพียงวันเดียวคืนเดียวเนี่ยนะคะมันจะเป็นที่มาของบรรดา มันเป็นกลิ่นอาหารที่เป็นที่มาของทั้งหนูทั้งแมลงสาบทั้งอะไรนะคะล้างทันทีเลยล้างทันทีนะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดตัดเพื่อที่จะเปิดเปิดแล้วก็พอตากแดดแล้วเราจะซ้อนซ้อนซ้อนกันไอ้กระดาษฟอยล์ที่อยู่ในกล่องนมกล่องน้ำผลไม้นั่นนะคะมันมีอายุ ยืนยาวกว่าตัวเราเองเราจะไม่ได้ตระหนักรู้นะคะว่ายืนยาวกว่าตัวเราเองเพราะฉะนั้นอันนี้ขายไม่ได้แต่เรารวบรวมเพื่อที่จะให้เขาเอาไป Reuse recycle เอาไปผลิตผลิตอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์อื่นเช่น ร้อยกล่องนะคะนมกล่องนมร้อยกล่องเนี่ยขอโทษพันชิ้นเนี่ยนะคะสามารถจะผลิต รูฟ
กระเบื้อง
กระเบื้องค่ะ
กระเบื้องหลังคา
กระเบื้องหลังคาได้หนึ่งหนึ่งแผ่นนะคะเขาเอาไปอัดทำ เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ให้เด็กสำหรับโรงเรียนอนุบาลนะคะสามารถที่จะเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้แม้ว่าตัวเราเองใช้ไม่ได้ไม่ได้กลับคืนมาเป็นตัวเงินแต่เราจะนำไป reuse recycle สำหรับคนอื่นสำหรับสังคมได้ค่ะอันนี้ตรงนี้สำคัญนะเราจะอย่าเห็นว่าเป็นของที่เราไม่ใช้แล้วเราก็ทิ้งไปนะคะค่ะ
ค่ะ แล้วก็พอเราได้เริ่มเก็บขยะค่ะหลวงแม่เหมือนกับว่าเราเริ่มจากในกลุ่มแล้วเรามีเป็นแนวทางเดียวกันเราร่วมมือร่วมใจกันทำแล้วมันก็คือสนุกสนุกในการแยกขยะ
ค่ะ
เรามาทำพร้อมๆกันค่ะคือแบบว่าตอนนี้มันทำเข้าเนื้อจนรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้แยกขยะเรารู้สึกผิดแล้วค่ะหลวงแม่
รู้สึกอะไรมันขาดหายไปรู้สึกมันขาดหาย
รู้สึก ค่ะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม เราพลาดและเราเผลอทิ้งหลอดพลาสติกลงไปในเศษอาหารหรือเปล่า
อ่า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 ค่ะค่ะเพราะเพราะฉะนั้นในในถังขยะแห้งเนี่ยนะคะเราก็ต้องชัดเจนว่ามันมีขยะแห้งที่เราจะเอากลับไปใช้ได้ขยะกระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่นี่ทิ้งแยกเลยเพราะมันเป็นสกปรกแล้วใช่ไหมเราใช้สกปรกแล้วอันนี้จะออกไปสู่เทศบาลเลยค่ะเป็นอีกถุงหนึ่งนะคะที่เราจะส่งเทศบาลแต่ถ้าขยะแห้งในลักษณะที่เราจะเราเองจะต้องไปสัมผัสกลับมาใช้งานใหม่เนี่ยนะคะเราแยกไว้อีกถุงหนึ่งไว้อีกกระป๋องหนึ่งนะคะตัวเราเองนะคะจะเรียนรู้แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นคนแยกขยะเองเราจะไปยืนงงว่าเอ๊ะอันนี้ทิชชู่ก็กระดาษแห้งเหมือนกันนะเอ๊ะกับกับกล่องนมเนี่ยเราจะใส่ด้วยกันได้ไหม ถ้าเราเป็นคนแยกขยะเองสร้างนิสัยในการแยกขยะเองเราจะรู้ว่า ขยะอันเนี้ยมันจะไปสู่กระป๋องไหนคะมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ตอนนี้ในการในการ ในการบวชครั้งต่อไปนะในการบวชสามเณรีรุ่นต่อไปเนี่ยต้องนิมนต์ทิดโอมามาสาธิตสาธิตตั้งแต่ปฐมนิเทศเลยว่าที่เรียกว่าขยะกำพร้ามันสามารถจะนำไปใช้งานได้อย่างไรนะคะอันนี้สำคัญแล้วก็จะนำไปสู่กระบวนการของการที่ ทำให้เกิดความตระหนักรู้ทำให้เกิดความรู้สึกที่ทิดโอพูดก็คือว่าถ้าเราไม่ได้แยกขยะเราจะมีความรู้สึกว่าวันนี้มันอะไรมันขาดหายไปนะคะเราไม่ได้จัดการกับกับหลอดดูดเนี่ยหลอดดูดเนี่ยนะคะ หลอดพลาสติกเนี่ยนะคะเราไม่ได้จัดการกับตรงนี้เราจะจัดการยังไงระหว่างตอนนี้เรารู้แล้วว่า ขยะสดเป็นอย่างนี้ ขยะแห้งเป็นอย่างนี้ ขยะแห้งที่สกปรกที่คนอื่นเขาไม่ควรจะมาสัมผัสกับเราเป็นอย่างนี้ พอเราชัดเจนน่ะเราจะจัดการกับขยะของเราที่บ้านได้ดี นะคะ วันนี้เราอยู่กับการจัดการขยะของตัวเราเองนะคะ เป็นการปฏิบัติธรรมขั้นพื้นฐานขั้นพื้นฐานเลยนะคะ คิดว่าช่วงของการพูดคุยในวันนี้น่าจะพอสมควร เราจะกลับมาใหม่ พูดคุยกันใหม่ ถึงความรับผิดชอบของเราเองนั่นแหละ ที่เราจะมีต่อหมู่คณะนะคะ แล้วก็ขอเชิญลูกทิศลูกศิษย์นะคะ ให้ได้เข้ามาสัมผัส มีโอกาสเข้ามาสัมผัส มีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการขยะ อย่าให้ตัวเราเองเป็นขยะ อย่าให้ตัวเราเองเป็นขยะนะคะ
ตาวิเศษตาวิเศษ
อาอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ ตาวิเศษตาวิเศษ
อาอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางตาวิเศษตาวิเศษ
อาอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ
มา มาเป็นพวกตาวิเศษ